เรื่องราวสุดสะเทือนใจนี้เกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในจังหวัดสุพรรณบุรีครับ มีวัยรุ่นหญิงชายนับสิบคนจับกลุ่มมั่วสุมดื่มกินเปิดเพลงเสียงดังกันในปั๊มต่อมาได้มีนายตำรวจท่านหนึ่งได้เข้าไปตักเตือนดีๆแล้วมาดูกันครับว่าหนึ่งในคนกลุ่มนี้เลือกปฏิเสธความหวังดีนี้ด้วยวิธีใด
เที่ยงคืนของวันที่ แปด กุมภาพันธ์ เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ามีเหตุยิงกันภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ เมื่อตรวจสอบที่เกิดเหตุก็พบผู้บาดเจ็บหนึ่งราย คือร้อยตำรวจตรีชาญวิทย์ดิษเจริญ หรือหมวดโย่งอายุ ห้าสิบสาม ปี รองสารวัตรสายงานสืบสวนภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี อยู่ในอาการโคม่า เจ้าหน้าที่จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล แต่ก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหว เสียชีวิตในเวลาต่อมา
มีน้ำขึ้นมีน้ำขึ้นไปมีน้ำขึ้นไป เดี๋ยวเข้านะ ตูนขึ้นรถ
ในที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดศูนย์ตกอยู่หนึ่งปลอก ใต้ต้นไม้หน้าศูนย์อาหารพบขวดสุรา โซดา น้ำแข็งแล้วก็กับแกล้ม วางทิ้งไว้เกลื่อนกลาด ที่ตู้จ่ายน้ำมันยังพบรถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนจอดทิ้งไว้อีกหนึ่งคัน ซึ่งทั้งหมดเป็นผลงานของกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุครับ
ตอนแรกมันก็มานั่งกินเหล้ากันนะครับ แล้วผมก็นั่งทำงานอยู่ แล้วสักพักก็เหมือนมีรถตำรวจหรือรถใครครับมาจอด
ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าก่อนเกิดเหตุได้มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งประมาณ เจ็ดถึงแปด คน ขับรถกระบะสีขาว รถเก๋งสีเทา รวมถึงรถจักรยานยนต์อีกหลายคัน นั่งจับกลุ่มมั่วสุมดื่มสุรา เปิดเพลงเสียงดังกันอยู่ภายในปั๊ม ซึ่งต่อมาได้เห็นหมวดโย่งเดินเข้าไปห้ามปราม
นี่มันไม่มีใครอ่ะนี่มัน นี่มันมีแต่ป่าละมุละเมาะทั้งนั้นเลย
เป็นปั๊มมันผิดกฎหมาย
และไม่นานก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด เมื่อหันไปดูก็เห็นร่างของหมวดโย่งนอนกองกับพื้น จากนั้นแก๊งวัยรุ่นก็พากันแยกย้ายหลบหนีไป
ก่อนหน้านั้นพอมีเรื่องอะไรกันไหม
ไม่มีมันก็มีร้องเพลงกุ้มเดียว
อ๋อ
คนที่โดนยิงเขาไม่รู้เรื่องเขาจะพูดอะไรกันเราไม่รู้ เขาเดินห้องน้ำเขาจะ
เพราะมันก็เปิดเพลงอยู่แล้วไงพวกนั้นมันเปิดเพลงกันนะ
ยิงยิง
ภาพวงจรปิดจับภาพขณะกลุ่มผู้ก่อเหตุกำลังแยกย้ายกันหลบหนีและจากข้อมูลก็ทราบว่า กลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นวัยรุ่นในพื้นที่แล้วก็มีพฤติกรรมอันธพาล ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็พอจะทราบตัวอยู่แล้วบ้างจึงได้นำกำลังเข้าตรวจค้นบ้านของผู้ต้องสงสัยที่ชื่อนายก้อง จากการตรวจค้นก็ไม่พบตัวในก้อง จึงได้นำกำลังไปที่บ้านผู้ต้องสงสัยอีกรายที่ชื่อนายเต้ย
นี่บ้านใคร
นั่งใช่ก่อน
ลูกชายชื่ออะไร อยู่ไหม
เต้ยเต้ยแล้วก่อนเต้ยก่อนเต้ยก่อน เดินไปเดินไปเดินไปเต้ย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 
หยุดเฉยเฉยเต้ยเต้ยล็อกนี่วันล็อกเต้ยเลย
นั่งลงนั่งลง
ล็อกเต้ยเลย
ทำไมทำไมทำไมครับ
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
เจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวนายเต้ยมาสอบปากคำ และได้เบาะแสสำคัญว่าใครพกอาวุธปืน
มันจะมีต้องคนครับแต่ปืนกระบอกเดียวกันปืนใครกล้องไอ้ม่วง
ปืนอะไร
ช่วงเที่ยงของวันที่ แปด กุมภาพันธ์ กลุ่มคนร้ายที่ร่วมก่อเหตุ สาม คน ได้ติดต่อขอเข้ามอบตัวนั่นคือนายก้องอายุ ยี่สิบหก ปีนายปุ๊กลุกอายุ ยี่สิบหก ปีและนายรันอายุ ยี่สิบสอง ปี ซึ่งทั้งหมดได้ซัดทอดว่ามือปืนก็คือนายสิทธิพงษ์จ่าสะอาดหรือโม่งอายุ ยี่สิบสาม ปี จากพยานหลักฐานที่สอดคล้องกับคำให้การศาลจึงได้อนุมัติหมายจับนายโม่งในข้อหาฆ่าผู้อื่น นายรันได้สารภาพว่าหลังจากที่นายโม่งลั่นไกเขาได้พามือปืนสอนท้ายหลบหนีไปที่ห้องเช่าแห่งหนึ่ง ชุดสืบสวนจึงได้นำกำลังเข้าปิดล้อมทันที ห้องที่นายโม่งเช่าอยู่นั้นถูกล็อกเจ้าหน้าที่จึงตัดกุญแจเข้าไป แต่ปรากฏว่าภายในห้องพักว่างเปล่า พยานรายหนึ่งให้การว่าราวๆหกโมงเช้าได้มีผู้หญิงคนหนึ่งว่าจ้างให้ไปส่งนายโม่งที่กรุงเทพแต่เธอบอกให้นายโม่งรอไปพร้อมกับญาติของเธอซึ่งนายโม่งได้ปฏิเสธและขอให้ไปส่งที่ขนส่งแทนซึ่งพยานคนนั้นก็ยอมทำตามคำขอโดยที่ไม่รู้มาก่อนเลยว่านายโม่งไปก่อเหตุทำอะไรมา
แฟนหนูก็ไปกับผมก็ได้แต่ไอ้ผู้ชายก็บอกว่า ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมขึ้นรถไปเองดีกว่าแล้วก็ไปเจอไปคุยกับมันอีกคำหนึ่งตรงสี่แยกนั่นแหละแล้วมันก็ลงรถมันก็ยกมือขอบคุณครับพี่
แต่ไม่ได้จ่ายค่าจ้าง
ไม่ได้จ่าย
เจ้าหน้าที่ได้เช็คภาพวงจรปิดที่ขนส่งตามช่วงเวลาที่พยานให้การไว้ ซึ่งก็ปรากฏภาพของผู้ต้องหากำลังซื้อตั๋วเดินทาง ชุดสืบสวนได้ตามแกะรอยจนได้เบาะแสว่านายโม่งหลบหนีไปกบดานอยู่ที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งในอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี จึงได้นำกำลังปิดล้อมเข้าจับกุม
หันหลังกุญแจมือกุญแจมือ คอยคอยก่อนคอยใจเย็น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 กุญแจมือ ไหน หันหลังหันหลังเข้ามาเข้ามาตอนปืนอยู่ไหน ปืนอยู่ไหนปืนปืนอยู่ไหนปืนปืนอยู่ไหนปืนอยู่ไหน
ผู้ต้องหารับสารภาพว่าเป็นคนลงมือยิงหมวดโย่งแต่ยังไม่ปริปากพูดถึงเหตุจูงใจ
เราเรายิงจริงไหมสาเหตุอะไรเราเคยมีปัญหาเรื่องขัดแย้งกันปะ เคยมี
เราเมาไหมเราเมาไหมวันนั้น เมาไหม
กองพิสูจน์หลักฐานได้นำหมายศาลเข้าตรวจค้นบ้านของนายก้องผู้ต้องหาอีกรายหนึ่งที่มีความเชื่อมโยงในทางคดี จากนั้นได้ไปค้นหาวัตถุพยานที่บ้านของนายโม่งซึ่งพบกับเครื่องแต่งกายที่ผู้ต้องหาสวมใส่ในวันก่อเหตุ และได้ไปค้นที่ห้องเช่า ซึ่งเป็นจุดที่นายโม่งได้ซุกซ่อนปืนเอาไว้บนฝ้าเพดาน ก่อนที่จะขึ้นรถหลบหนีข้ามจังหวัดไป จนถูกจับได้ในที่สุด
เมื่อคนตายเสร็จจากภารกิจที่อำเภอศรีประจันทร์คดีสองสี่หนึ่งที่ศรีประจันทร์และเดินทางกลับบ้าน ผ่านปั๊มน้ำมันที่เกิดเหตุ
การเสียชีวิตของร้อยตำรวจตรีชาญวิทย์ดิษเจริญ หรือหมวดโย่ง เป็นการเสียชีวิตในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ เพราะก่อนเกิดเหตุ หมวดโย่ง ได้ขับรถยนต์กลับจากการสืบสวนติดตามคดีฆ่าผู้อื่นในท้องที่ จากนั้นได้แวะเติมน้ำมัน แล้วก็ได้เห็นกลุ่มวัยรุ่นกำลังมั่วสุมดื่มสุรา เปิดเพลงเสียงดัง โดยที่หมวดโย่งนั้นรู้จักกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ เนื่องจากเป็นกลุ่มที่มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติด และมีพฤติกรรมเป็นอันธพาล เขาจึงได้ลงไปว่ากล่าวตักเตือนให้แยกย้าย เพราะมันผิดทั้งพรบควบคุมโรคระบาด และยังเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายด้วย
เฮ้ยเบาเลยเฮ้ยลงยาเลย เบาเลยเฮ้ยดึกแล้วเฮ้ย เบาหน่อยเบาหน่อยมึงอะ เกรงใจชาวบ้านชาวช่องเขาด้วยรบกวนชาวบ้านเขา
แต่ในขณะที่กำลังเจรจาอยู่นั้น นายสิทธิพงศ์หรือโม่ง ได้เดินอ้อมเข้าทางด้านหลัง แล้วก็ชักอาวุธปืนจ่อยิงเข้าที่ท้ายทอย จนหมวดโย่งล้มทั้งยืน และเสียชีวิตในที่สุด
ตัวผู้ก่อเหตุเนี่ย เคยถูกตักเตือนในลักษณะเช่นนี้ มาก่อนก่อนหน้านั้นนะครับ แล้วก็มีความ บาดหมางกันมา อาจจะเป็นเหตุโกรธเคืองกันมาก่อน ที่จะเกิดเหตุครั้งนี้ ก็อาจจะอารมณ์ชั่ววูบหรืออะไรหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบแต่ว่า ยืนยันได้ว่าก็น่าจะมีเจตนานะครับ
น้องชายของหมวดโย่งเล่าทั้งน้ำตาว่า พี่ชายรักและภูมิใจในอาชีพข้าราชการตำรวจมาก ที่ผ่านมาคนในครอบครัวก็เป็นห่วง เนื่องจากพี่ชายเป็นคนพูดจาตรงๆ และก็จริงจังกับงานเสมอมา แต่อยากให้รู้ว่าเขาเป็นคนที่จริงใจ และทำไปด้วยความหวังดีเสมอ ซึ่งไม่อยากจะเชื่อเลยว่า ความหวังดีของพี่ชายในค่ำคืนนั้น ผลตอบรับของมัน คือความตาย
ที่ผมดูข่าวนะฮะว่า ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยังยังโดนกระทำแบบนี้เลยแล้วประชาชนอย่างเราเนี่ยจะจะปลอดภัยไหมนะครับเพราะเดี๋ยวนี้มัน วัยรุ่นมันก็เหิมเกริมเยอะนะครับ
โม่งหรือนายสิทธิพงษ์จ่าสะอาดมือลั่นไกยิงหมวดโย่งพร้อมพวกอีกสองคนคือนายรันผู้ที่พาหลบหนีและนายก้องเจ้าของปืน ทั้งสามคนโดนแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าเจ้าพนักงาน ซึ่งกระทำการตามหน้าที่มีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร ต่อจากนี้ก็ต้องมาดูกันต่อครับว่า ท้ายที่สุดแล้วศาลจะตัดสินลงโทษทัณฑ์คนเหล่านี้กันอย่างไร
มีอะไรอยากพูดไหมโมง เอาสักหน่อย สิ่งที่เราทำไปอ่ะ เราทราบมาก่อนไหมว่าเป็นเจ้าหน้าที่ อยากจะบอกญาติพี่น้องเขาไหม ถ้าตรงเนี้ย
สมัยนี้ ฆ่าแกงกันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วล่ะครับ ไม่เกรงกลัวกฎหมายบ้านเมืองกันเลย ทำให้อดคิดไม่ได้ว่ามันเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะโทษทัณฑ์ที่เบาไปคนเลยไม่กลัวหรือคิดว่าติดคุกไม่นานเดี๋ยวก็ลดโทษได้ออกมาอีก ตรงจุดนี้ก็น่าสนใจนะครับ แต่ถ้าพวกเดนรกเหล่านี้คิดแบบนั้นจริงๆแล้วก็มันคือหายนะทีเดียวครับ เรื่องจริงไม่น่าจริง ต้นกรดสะกดปลา เรื่องจริงผ่านจอ